ทำยังไงให้หายคาวใช่ไหม สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมาผม โอ้โหไม่เคยมาตรงเวลาเลยเดี๋ยวนี้ต้องหักเงินเดือนแล้วไม่ได้ให้เงินเดือนนะ วันนี้ก็อยู่ในเพจไหนเนี่ยอยู่ในเพจวงใน X กุ๊กขี้เมานะครับก็คือ อยู่ในโครงการอะไรนะ Creative อะไร Creator Next Gen อะไรทั้งอย่างนี้นะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะวันนี้ก็แน่นอนถ้าเกิดรู้ว่าเป็นของวงในเนี่ยก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาให้แน่ๆนอนวันนี้ก็ทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกสด ล่าสุดเพิ่งทำผัดเผ็ดปลาดุกกรอบไปนะเมนูนั้นนี่คือเฉียบมากแต่ปลาดุกสดก็ทำอีกแบบนึงนะ มาทำยังไงมาดูกัน เห็นคนเขาบอกว่าผมไม่ค่อยแบบร่าเริงดีนะวันนี้กูจะดีให้เต็มที่เลยมา อ่ะมาดู ปลาดุกแน่นอน ปลาดุกเนี่ยมันเป็นปลาเขาเรียกว่าอะไรนะปลาดินเนี่ยเขาเรียกอ่ะมันจะมีกลิ่นคาวของมันนะ เราก็ต้องมาลดกลิ่นคาวหน่อยคาวมาจากไหนแน่นอนมาจากเมือกของมันเนี่ยเมือกนี่มันไอ้พวกปลาแม้ปลาหนังเนี่ยมันเมือกมันเยอะไงที่มันเหนียวๆเนี่ยเราก็จะมา ทำไงมาดูเทคนิคง่ายๆเลย มาครับ ทำยังไงให้หายคาวใช่ไหมต้องไล่ไปล้างเฮ้ยไม่ใช่นะเอาเป็นปลาดุกนะปลาดุก อย่าคิดอย่างอื่นนะอันอื่นคาวนี่ไม่ดีนะแสดงว่าดูแลไม่ดูแลตัวเองพวกนี้เฮ้ยไม่ใช่คุณก็เอาน้ำร้อนราดมานิดนึงนะครับนี่น้ำร้อนเห็นไหมผมต้มน้ำร้อนเดือดๆนะ ผมก็ราดตรงหนังมันหน่อย เห็นป่ะคุณเห็นอะไรไหมเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม เห็นไหม แค่ราดพอนะราดทั้งสองด้านเลย นะครับมาเปลี่ยนด้าน มันเป็นเมือกเมือกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลูดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เมือกออกหมดเลยแหละผมบอกให้ คือพอคุณทำอย่างนี้นะเมือกมันจะออกหมดเลย คุณก็ทำเมนูได้แบบว่า สบายเลยนะ แค่นั้นเอง โอเค ไปเดี๋ยวเราไปขูดเมือกกันเดี๋ยวคุณดูนะว่ามันจะง่ายแค่ไหนมา ดูนะพอเราลวกใช่ไหมเมื่อกี้เราลวกน้ำร้อนถูกไหม คุณดู เมือกที่มันออกมา เห็นไหม หลุดหมดเป็นปิดทิ้งถูกไหม นี่แหละครับความคาวของปลาดุกนะ นี่แหละ ใช่ไหม นี่แหละครับคือความคาวคุณก็ขูดให้หมดเลยนะ ทั้งตัวเลยนะครับ แล้ว เห็นปะ ออกหมดปลาก็หายเมือกทันทีเลยนะ ไม่ลื่นอีกแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเอาไปใช้กันได้คือบางคนก็รู้แล้วนะแบบบางคนเผื่อคนยังไม่รู้ไงนะครับ ถามว่าพี่ครับ ใช้ได้ทุกอันเลยไหมใช้ทุกอันนะปลาหนังใช้ทุกอันนะ ปลาหนังใช้ได้หมดนะครับผมตัวนี้ เห็นปะปลาเราก็จะไม่ลื่นแล้วก็ไม่นั่นอีกแล้ว ง่ายมากโอ้บางคนไปล้างนะเป็น10-20น้ำนะก็ยังไม่หายลื่นนะ ก็เป็นเทคนิคนะครับก็ลองไปใช้ดู เสร็จแล้วคุณหั่นนะหั่นโป๊ะโป๊ะไปท่อนๆนะไปเราผัดกันเลยดีกว่าไปอย่างเร็วเว้ยเอาหน่อยเว้ยไป มาครับก็มาผัดกันเลยนะน้ำมัน นิดหน่อยพริกแกงเผ็ดนะ พริกแกงเผ็ดใส่ไปเลย ผมทำประมาณตัวหนึ่งนะก็ใส่เยอะหน่อย ผมอยากเผ็ดผมก็ใส่พริกเข้าไปเพิ่ม ให้มันเผ็ดๆนิดนึง เอาอย่าโรยพริกแกงก่อนนะอย่าให้มันคือโรยพริกแกงให้มันสุกนะอย่าให้มันไหม้เด้อ ให้มันสุกๆหอมๆเฉยๆ แต่ผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ย ด้วยที่ปลาดุกเนี่ยเป็นปลา เนื้อแบบนี้นะก็ต้องให้มันเผ็ดหน่อยเพื่อจะลดความคาวความอะไรมันแต่ว่าเราก็ลดทุกอย่างนะเนี่ยหลังจากผมขูดหนังใช่ไหมผมก็ไปล้างเกลืออีกรอบหนึ่งให้มันคาวน้อยๆนะแต่เราก็ใส่พริกเข้าไปอีก เผ็ดๆปุ๊บหายหมดนะทั้งสาบทั้งคาวอ่ะมันอารมณ์แบบ เหมือนเวลาคุณไปกินอาหารป่า พอพริกแกงเริ่มหอม คุณก็ใส่ตัวของ น้ำไปนิดนึงได้นะครับใส่น้ำนิดนึง มันจะได้ไม่ให้พริกแกงไหม้นะเลี้ยงไว้ เรียกเลี้ยงไว้ไม่ให้ไหม้ นะ เลี้ยงไว้ไฟอ่อนๆไม่ให้ไหม้ เดี๋ยวผมก็เอาปลาดุกลงไปเลย ลูกหั่นเป็นท่อนนะท่อนใหญ่หน่อย ผัดเผ็ดเนี่ยมันทำคล้ายๆแกงเลยถ้าเป็นปลาดุกสดนะ คือเราใส่เครื่องใส่ตัวของเครื่อง ใส่ตัวของปลาดุกก่อนให้มันสุกก่อนนะครับแล้วเราค่อยใส่พวก ผักพวกอะไรลงไปนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรมันทั้งนั้นนะครับก็ใช้เวลาหน่อย แล้วพอปลาพวกสดพวกนี้นะเราต้องใช้เวลาให้มันสุกใช่ไหม เราจะใส่อะไรอ่ะแน่นอนเราต้องใส่น้ำนะ น้ำจะก็เป็นช่วยทำให้ เป็นสื่อกลางความร้อนให้มันสุกง่ายนะครับก็ใส่น้ำเข้าไป แค่นี้เอง ก็รอมันสักแป๊บหนึ่ง ให้เนื้อปลาเนี่ยสุกแล้วก็ดูดตัวพริกแกงอะไรเข้าไปด้วยนะแนะนำตอนนี้ใส่เกลือเข้าไปนิดเดียว น้ำที่เข้าไปใน เนื้อของปลาจะได้แบบ มีรสชาติหน่อยหนึ่งแต่เพิ่งปรุงเยอะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้พริกแกงเราเค็มอะไรแค่ไหนนะ ใส่นิดนึงพอ
น้ำก่อนนะครับ
แล้วก็เฮ้ยพี่ครับจะรู้ได้ไงว่ามันสุกแล้ว ก็คือเลยพฤหัสมานิดนึงเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็คือคุณก็ลองจิ้มจิ้มปลาดูนะ คือถ้าสุกแล้วเนี่ยมันก็จะเดี๋ยวบางทีเอาส้อมเอาอะไรมาจิ้มปลานะถ้าลูดออกมาปุ๊บแล้วไม่มีอะไรติดขึ้นมาเป็นแบบ โฟลก็คือสุกแล้วนะเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บนึงนี่ยังไม่สุกนะแป๊บนึง เล่นมุกหน่อยเห็นบอกว่าไม่ค่อยเล่นมุก บางทีนะพวกนี้งานเยอะไงก็แบบ มุกมึกไม่ค่อยมา <laughs> เดี๋ยวกลับมาเล่นแล้วแป๊บนึงพอรู้สึกว่าเนื้อปลาเริ่มสุกนะครับทีนี้เราก็ต้องเอาของที่มันสุกยากลงไปนิดนึงก็คือมะเขือนะ มะเขือไปหน่อย นั่นรวมไปทีนี้ขอกลิ่นรสต้องมาแล้ว <coughs> กลิ่นต้องมา ก็เป็นตัวกระชายเข้าไปเพิ่มกลิ่น บางคนบอกพี่ทำแกงหรือเปล่าเนี่ยน้ำเยอะหน่อยนี่เดี๋ยวคุณรอแป๊บนึง แต่มันเหือดหมดอะพริกไทยอ่อนนะใส่ไป <coughs> โอ้ยกลิ่นแรงนะ ไม่กลิ่นตัวเหมือนตะกล้องไอ้เหี้ยไม่ใช่ แล้วใบมะกรูดใส่เข้าไป <coughs> น่ากินนะเนี่ยน่ากินใช้ได้นะเนี่ย น้ำเริ่มงวดแล้วเห็นไหมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงใส่เข้าไปครับเพิ่มสีสัน มาทีนี้เราเริ่มปรุงรสดีกว่า คนชอบกินรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะครับส่วนของผมเนี่ยนะผม อาจจะปรุงไปทางแบบว่า เค็มๆหวานๆหน่อย เราจะเริ่มด้วยเกลือเมื่อกี้เริ่มแล้วนะ ผมใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงตัดรสนะครับ บางคนไม่ใส่เลยนะก็ได้ถ้าคุณไม่ชอบกินหวานนะใส่นิดนึงนะครับ คือน้ำตาลทรายมันจะหวานโดดนะผมก็ไม่ค่อยชอบไงผมก็จะมีน้ำตาลปี๊บนิดนึงในการตัดรสหน่อย ไม่ต้องซีเรียสนะถ้าน้ำงวดก็ใส่น้ำได้ ยังไงมันก็เราก็เคี่ยวจนงวดอยู่แล้วนะ ให้น้ำตาลละลายหน่อยนะ ต้องระวังพอปลาสุกแล้วมันจะยุ่ยง่ายนะ คุณก็ต้องระวังหน่อยเวลาคน โอเค ทีนี้ก่อนปรุงอย่างที่บอกพริกแกงทุกอย่างขอช้อนหน่อย ไม่รู้เค็มหรือเปล่าก็ต้องชิมก่อนปรุงนะ หวานมาแล้ว ใส่เกลือหน่อย ใส่ชูรสหน่อย ชูรส <laughs> ขาดไม่ได้จริงๆไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวหาว่าเยอะเกินไปครึ่งนึงพอนะครับไอ้ น้ำตาลไม่ต้องนะหวานละ ใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ สักนิดนึง ฝาเขียวตบหน่อยให้มันมีรสชาติ รสดีนิดนึง โอเค ชิมอีกที ตอนนี้น่ากินมากเลยนะ จริงถ้ามีใบโหระพาจะดีนะมีบ่ไม่รู้ มีโหระพาป่ะไม่มีนะ อร่อยง่ายจังเลยอ่ะ <laughs> ถ้าคุณไม่ต้องกินรสจัดรสนี้คือได้แล้วเลยแต่ผม สไตล์ ไตไม่สั่นไม่หยุดปรุง <laughs> ใส่อีกนิดหน่อย ขอให้มันไตสั่นๆหน่อยนะ อย่างนี้อย่างกันหน่อยใส่ไป คือผมไม่อยากให้มันหวานมากนะ เรียบร้อยครับผัดเผ็ดปลาดุก ง่ายมากๆคุณดูดิ แต่เวลาสุกแล้วคุณต้องระวังหน่อยนะเห็นปะเวลาผมคนเนี่ยผมจะระวังมันนิดหนึ่ง ไม่มีคาวอะไรทั้งนั้นนะครับบอกเลย น่ากินสุดๆไปครับจัดจานกัน ดูครับสีสันโอ้โหมันช่าง น่ากินจริงๆ ส่วนตัวผมออกตัวก่อนเลยนะว่าผมอ่ะไม่ได้ ชอบตัวนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมชอบตัวที่มัน เป็นกรอบๆไงแต่ตัวนี้ก็นานๆทีกินทีได้นะเวลากินข้าวแกงอะไรนะ ดูดิ โคตรน่ากินนะสีนี่แดงเถือกเลยนะ มาลองชิมเนื้อมันดู ดูดิ น่ากินมากเนื้อเด้งปุบปับปุบปับนะ ทำง่ายมากนะใครบอกทำยากนะ ใช่ไหม มา ลองชิมดูชิมเปล่าๆก่อนเลยจริงๆพวกนี้มันเป็นเมนูแบบอารมณ์แบบข้าวแกงหน่อยนะฮะ ตามอยู่ตามร้านข้าวแกงอะไรเงี้ยมาครับ สุดยอด รสชาติออกเค็มๆแน่นอนแน่นอน รสมาแบบเค็มๆหวานๆ เผ็ดๆหอมพริกแกงนะ เผ็ดน้อยไปหน่อยผมว่าเดี๋ยวผมว่าถ้าเกิดเป็นผมผมอยากเติมพริก เยอะๆเลย คุณเวลาคุณไปทำคุณก็เติมพริกหน่อยนะได้แบบว่า จัดจ้านในย่านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปครับวันนี้ก็ เมนูง่ายๆฮะทำง่ายๆก็คือหนักตรงที่ล้างเมือกหน่อยนิดเดียวแค่นั้นเอง แล้วกูก็ผัดผัดไป ปรุงรสแบบสไตล์เราอยู่แล้วเค็มหวานแต่หวานน้อยหน่อยเมนูนี้ผัดพริกแกงหวานน้อยหน่อยนะถ้าเกิดผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ย ให้มันหอมพริกแกงขึ้นมาเผ็ดๆเยอะๆหน่อยนะครับ โยนลูกโดดเข้าไปเลยก็ได้นะ ไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ